ห้าวิธี ง่ายๆที่ทำให้ทุเรียนเล็ก โตและแตกใบได้ดีในหน้าแล้ง สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับกับช่องเกษตรบัณฑิต ครับผมวันนี้นะครับมาในหัวข้อกับ ห้า วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ทุเรียนใบเหลือง ต้นเล็กขนาดนี้นะครับ โตและก็แตกยอดแตกใบได้ดีในหน้าแล้ง ครับผมเนื่องจากว่าทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็น ทุเรียนถุงที่ซื้อมาปลูกจากท้องตลาด ก็ปลูกไว้ได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะการแตกยอดแตกใบก็ ไม่ดีเท่าที่ควรครับผม ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขด่วน เพื่อที่จะช่วยให้โครอดได้ในหน้าแล้งครับ ครับผมโดยส่วนตัววิธีของผมนะครับ กับช่องเกษตรบัณฑิตก็จะใช้วิธี ห้า ขั้นตอนนะครับ แบบง่ายๆนะครับ วิธีแรกก็คือ จะใช้ลักษณะของการ นี่นะครับ เป็นลักษณะของการ ขุด ขุดร่องนะครับ ขุดร่อง เพื่อยกประทานโทษครับ พอดีแดดมันออก ก็จะใช้วิธีการขุดร่องยกน้ำครับผม ขุดร่องยกโคก แล้วก็ กวาด พวกราก นะครับ ต้นไม้ใหญ่ที่เข้ามาบริเวณโคนทุเรียนออกให้หมด แล้วก็ยกโคกหลังเต่า แล้วก็ใช้ดินนะครับ กลบบริเวณโคน เพื่อรักษาความชื้นในดินครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือใช้วิธีการเลี้ยงหญ้านะครับ บริเวณโคนเพื่อรักษาความชื้นนะครับ พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ อย่าไป ถอนออกนะครับ ก็เก็บเอาไว้ เพื่อใช้ในการรักษาความชื้น และก็ทำให้ทุเรียน ได้โตและก็แตกยอดแตกใบได้ดีครับ ครับผมส่วนวิธีที่สามก็คือ จะใช้ระบบน้ำถังนะครับ ที่เรียกว่าระบบน้ำหยด ถังนะครับผมก็จะใช้วิธีการเอาถังมาวางใกล้ๆ แล้วก็ใช้ผ้าลักษณะแบบนี้นะครับ เอามา ใส่บริเวณโคน แล้วก็ใช้ลักษณะของการ เอากระสอบคลุมทับอีกทีหนึ่ง เพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ แล้วก็ การเพาะพันธุ์ของยุงลายครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนวิธีที่สี่ก็คือ จะใช้การ เพิ่มธาตุอาหารรองนะครับ จะเป็น ตัวที่ให้ปุ๋ยทางใบครับผม จะมีสารที่จำเป็นต่อทุเรียนนะครับจำพวกโบรอนนะครับ พวกแคลเซียม แล้วก็ใช้ การใส่ปุ๋ยนะครับ หลักก็คือ สูตร สิบห้า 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 ครับผมบริเวณโคน เพื่อกระตุ้นให้ทุเรียนต้นนี้นะครับ ได้ โตและก็แตกใบได้ดี ครับผมก็ การผสมนะครับ ถ้าเป็นถังใหญ่ก็จะใช้ สามสิบซีซี แต่อันนี้ผมจะใช้ลักษณะ นี้นะครับ จะเป็น กระป๋องฉีดเล็กๆ ก็จะมีส่วนผสมก็คือจะใช้แค่หนึ่งช้อนกาแฟครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะใส่ลงไป ตัวธาตุอาหารรองตัวนี้นะครับ มีความจำเป็นสำหรับทุเรียน เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้วนะครับ ทุเรียนจะไม่สามารถดูดซับธาตุอาหารพวกนี้ได้ทางดินครับผม ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นต้อง ใช้ธาตุอาหารรองเสริมเข้าไป ถ้าเป็นถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ใช้ประมาณ สามสิบ ซีซี หรือว่า สาม ช้อนแกง ใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ สัก หนึ่งกำมือครับผม หว่านบริเวณโคน แต่ว่าอย่าให้โดนโคนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เท่านี้ก็พอแล้วก็ฉีดพ่นสารอาหารทางใบ ฉีดบริเวณโคนร่วมด้วยก็ได้ครับ แล้วก็วิธีที่ห้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ มุงสลิมให้กับ ทุเรียนเล็กครับผม ใช้วิธีการลักษณะก็คือ บริเวณขอบสลิมบริเวณนี้นะครับ ให้หันหน้านะครับไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ขยับ เสานะครับให้ใกล้กับต้นทุเรียนที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้สามารถ รับแสง ได้ในตอนเช้า แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะดึงไปให้ไกลสักนิดนึงนะครับด้านหลัง เพื่อป้องกันแสงแดดในตอนเที่ยงและก็ตอนบ่าย นะครับเป็นข้อดีของการมุงสลิมที่ป้องกัน ความร้อนจากแดดตอนเที่ยง แล้วก็ตอนบ่ายนะครับส่วนแดดตอนเช้าก็เป็น สิ่งสำคัญสำหรับการสังเคราะห์แสงของทุเรียนครับผม ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เราทำกันได้ ในการทำให้ทุเรียนเล็ก สามารถโตได้ดีในหน้าแล้งและก็จากใบเหลืองก็แตกยอดแตกใบได้สวย ครับผมอีกสักประมาณ สองสาม เดือนนะครับก็จะมาตามผลดูอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากใช้วิธีแบบนี้นะครับจะเป็นเช่นไรเพราะโดยส่วนตัวก็จะใช้อยู่ตลอดนะครับจะเป็นการกระตุ้นให้ทุเรียนเล็กนะครับโตได้ดีในหน้าแล้ง แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับ ใบทุเรียนที่มีลักษณะ เหลืองๆแบบนี้นะครับที่กินแรงคนอื่นก็ สามารถเอาออกไปได้นะครับ ออกไปได้เลย เป็นลักษณะใบแบบนี้นะครับ ก็ใช้มีดตัดออกไป นะครับ อันนี้ใช้มือเด็ด <laughs> นะครับ ทิ้งออกไป ครับผมขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับกับ ห้าวิธีง่ายๆนะครับทำให้ทุเรียนเล็กโตและแตกใบได้ดีในหน้าแล้งครับผมครับสวัสดีครับ